สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมสถิติ SPSS เรื่อง Transform to ในกรณีการทดแทนค่าสูญหายหรือ Replace Missing Value นะครับ ชุดความรู้เกี่ยวกับโปรแกรม SPSS ได้มีการอัปโหลดมาแล้วหลายคลิปนะครับ ท่านสามารถติดตามรับชมได้ใน YouTube สำหรับคลิปนี้เป็นการพูดถึงเครื่องมือใน SPSS นะครับ ที่เป็นการเปลี่ยนรูป Data นะครับ หรือการเปลี่ยนรูปข้อมูลหรือ Transform data นะครับ คลิปในหมวดนี้ได้มีการอัปโหลดมาแล้ว 5 คลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็คือการแทนค่าที่สูญหายไปหรือ replace missing value นะครับสำหรับการแทนค่า missing value นะครับ ผมขอจำแนกเป็น 3 กรณีนะครับ กรณีที่ 1 ก็คือนะครับตัวอย่างนะครับ ที่ไม่มีข้อมูลหรือนะครับตัวอย่างหรือผู้ให้ข้อมูลไม่ทราบไม่ตอบนะครับ ก็เลยเกิด missing value ขึ้นหรือค่าสูญหายนะครับ กรณีที่ 2 นะครับ ถ้าหากไม่มีการทดแทนค่า missing value นี้นะครับ ในการวิเคราะห์ตัวอย่างนั้นจะถูกตัดทิ้งออกไปนะครับทำให้เราสูญเสียตัวอย่างในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ กรณีที่ 3 นะครับ มี missing value หลายตัวแปรนะครับ นั่นหมายความว่าตัวอย่างนั้นนะครับไม่ให้ความร่วมมือในการตอบคำถามนะครับ ถ้าหากมี missing value เยอะๆ ในหลาย ๆ ตัวแปรนะครับ ผมแนะนำให้ตัดทิ้งไม่ควรนำมาวิเคราะห์ เพราะคำตอบที่ได้นะครับ ของตัวอย่างนั้นไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ทีนี้มาทดสอบดูครับ นี่คือตัวอย่างข้อมูลนะครับที่เรานำมานะครับ ใช้นะครับ จะพบว่ามี missing value นะครับที่ชัดเจนก็คือข้อที่ 6 นะครับ ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 8 11 และ 12 นะครับ มี missing value นะครับ ถ้าหากวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ตัวเคสนะครับทั้ง 7 นี้จะถูกตัดทิ้งไปนะครับ ไม่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ ซึ่งในกรณีที่มี missing เพียงแค่ตัวแปรเดียวนะครับ เราอาจจะสามารถทดแทนค่าสูญหายนั้นได้นะครับ ซึ่งวิธีการนะครับมีดังต่อไปนี้ครับ มาที่ transform ครับ replace missing value ครับ เราก็เลือกตัวแปรนะครับที่ต้องการ replace missing value นะครับ จากข้อมูลนะครับ อันนี้เราเห็นชัดเจนว่ามี missing value เพียงแค่ตัวที่ 6 นะครับ ดังนั้นเราก็นำตัวแปรที่ 6 ใส่เข้าไปนะครับ โดยเป็น default นะครับ เขาจะใช้เป็น ครับค่าเฉลี่ยนะครับของค่าทั้งหมดมาทดแทนค่า missing value นั้นนะครับ ซึ่งวิธีการทดแทนค่า missing value อาจจะมีหลายวิธีนะครับ วิธีการทดแทนค่าเฉลี่ยก็มีหลายวิธีนะครับ แต่ที่เป็น default ก็คือใช้ค่าเฉลี่ยแทนนะครับ หรือบางครั้งก็จะเป็นค่าเฉลี่ยในจุดใกล้ๆนะครับ หรืออาจจะเป็นค่าอื่นๆ ซึ่งนะครับแล้วแต่ความนิยมนะครับของผู้ใช้นะครับ ในกรณีนี้ผมขอใช้ค่าเฉลี่ยนะครับ จากนั้นก็คลิกโอเคครับ นะครับ โปรแกรมก็จะรายงานว่ามีการ replace missing value นะครับ 10จำนวน 5 ตัวนะครับ ทีนี้เราก็กลับมาดูครับ จะพบว่านะครับ ตัวแปรที่ถูกนะครับทดแทนนะครับมีค่านะครับครบแล้วนะครับ ค่าเดิมนะครับจะถูกเก็บเอาไว้นะครับ ถ้าตัวไหนมี missing value นะครับจะถูกทดแทนด้วยค่าเฉลี่ยนะครับ ดังนั้นที่เป็น missing value จะมีค่าเฉลี่ยเท่ากันนะครับ ก็คือ 5.9 นะครับ ทีนี้มาทดลองวิเคราะห์ดูนะครับ เช่นการวิเคราะห์ ความสัมพันธ์นะครับ หรือ correlation นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์นะครับ ระหว่างนะครับ ตัว ที่ 5 นะครับ กับ อะไรครับ ตัวที่ 6 นะครับ ซึ่งมี missing value นะครับ แล้วก็ตัวที่มีการทดแทนค่านะครับ เราจะทดลองวิเคราะห์ดูครับ ทีนี้นะครับนี่เป็นผลของการทดลองครับ จะพบว่านะครับ ตัว นะครับที่มี missing value นะครับ จะมีตัวอย่างที่วิเคราะห์เพียง 10 เคสครับ เพราะว่านะครับมี missing value นะครับ แต่กรณีที่มีการทดแทนค่านะครับ จะพบว่ามีตัวอย่างในการวิเคราะห์ 15 คู่นะครับ ดังนั้นก็จะเห็นว่าการที่ทดแทนตัวอย่างลงไปนะครับทำให้มีเคสในการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งนี่เป็นการทดแทนค่า missing value ในการที่จะนำตัวอย่าง ไปวิเคราะห์ในขั้นตอนต่อไปนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน YouTube นะครับ ชอบใจกดไลค์ แบ่งปันกดแชร์ ติดตามกด Subscribe ยินดีรับคำถามข้อเสนอแนะและคำติชมโดยโพสต์ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ